สำหรับสายที่อยากจะดาวน์โหลดจากเพลง YouTube นะคะ เข้ามาที่ YouTube แล้วก็มาเลือกเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์สมมติว่ากูจูลี่เลือกเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์สายเดินทางนะคะตอนนี้เขาเขียนว่าเพลงประกอบคลิปแนว vlog แนวท่องเที่ยววงเล็บเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์เราก็คลิกตรงหน้าจอเขาเพื่อที่จะเข้าไป
คุณมีความฝันอยู่แล้ว
ดูตอนนี้นะคะเราได้แล้วใช่ไหมคะได้เพลงของเขาแล้วแต่เพลงนี้มันมีหลายเพลงเราก็กดคำว่าแชร์กดคัดลอกนะคะแล้วเราก็ถอยกลับไปเลยนะ มาที่ Google นะคะ มาที่ Google แล้วมาเลือก Y2Mate นะคะพอเลือก Y2Mate เนี่ยค่ะนะ y2mate.com กดตรงนี้ค้างกดค้างนะคะแล้วก็วาง มันก็จะเป็นลิงก์ที่เราเอามานะคะแล้วเลื่อนมาข้างล่างนี้นะคะจะเห็นว่าดาวน์โหลด Full HD คลิกดาวน์โหลดได้เลยแต่ตอนดาวน์โหลดมันอาจจะติดลิขสิทธิ์ติดนู่นติดนี่นะคะก็กดถอยถอยตรงโทรศัพท์อะค่ะ back ถอยพอถอยเสร็จแล้วใช่ไหมคะจะมีขึ้นหน้าตาแบบนี้ว่าเพลงประกอบให้ดาวน์โหลดเราคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะถ้า Y2Mate มันอาจจะติดปัญหาเรื่องติดโฆษณานิดนึงก็กด back ถอยหลังของมือถือไปนะคะนะกด back ไปตอนนี้ให้มาสังเกตข้างล่าง Y2Mate เพลงประกอบคลิปแนว Vlog เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอันนี้ถ้าเวลาเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นติ๊กถูกนะคะตอนนี้กลับมาที่ KineMaster นะคะเลือกคลิปวิดีโอมาแล้วก็เราจะใส่ sound นะคะเรามาที่ layer มาที่ media นะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่ดาวน์โหลดมามันจะเข้ามาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเห็นไหมคะแต่ว่าเวลาดาวน์โหลดมันอาจจะมีสเปคสูงไม่เป็นไรไม่ตกใจนะคะกดตกลงได้เลยแต่ตอนนี้เวลากดตกลงแล้วมันจะเห็นภาพใช่ไหมคะเราจะนำแค่เสียงออกมาเราเลื่อนตรงนี้มาคำสั่งคำว่าแยกเสียงนะคะจะมีคำสั่งแยกเสียงนี่เห็นไหมคะคลิกแยกเสียงแล้วพอคลิกแยกเสียงเนี่ยภาพมันจะกระเด้งลงมาใช่ไหมคะเราก็แค่กดถังขยะตอนนี้จะมีแค่เสียงเพลงนะคะอยากจะใช้เพลงอันไหนก็ตัดคัดได้เลยนะคะเพราะว่าเพลงที่นำมาเนี่ยมันจะยาวใช่ไหมคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ ตัดคัดไปทางซ้ายแล้วก็กดค้างเลื่อนมานะคะอยากจะเอาเพลงไหนล่ะเราก็คัดได้เลยนะคะตรงนี้อาจจะเสียเวลาคัดนิดนึงนะคะเนี่ยตอนนี้เราได้แล้วเรียบร้อยนะคะก็ถ้ายังไงอย่าลืมปรับแต่งเสียงวิดีโอด้วยนะคะถ้าเวลาเสียงวิดีโอมันดังเราก็มาหรี่ลำโพงได้นะคะหรี่ลำโพงนะตอนนี้เรียบร้อยแล้ว